สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการพูดถึง การจัดเรียงอิเล็กตรอน การจัดเรียง อิเล็กตรอน การจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ย เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อที่จะบอกข้อมูลเบื้องต้น ของอะตอมแต่ละธาตุเลยนะครับ มันสามารถบอกได้ว่าอยู่หมู่ ไหน แล้วก็ อยู่คาบ ที่เท่าไหร่ ซึ่งเราจะพูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ 2n กำลัง2นั่นคือเราจะพูดเฉพาะหมู่ A เรายังไม่พูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนของหมู่ B ครูจะขอ พูดถึงที่มามันก่อนนะลูกนะครับ จากในตอนแรกเนี่ย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบบจำลองอะตอม ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ในยุคแรกๆก็มีการพูดถึงอะตอมเป็นแบบนี้ ซึ่งเขาก็บอกแค่ว่า อะตอมคืออะไรที่เล็กที่สุด นักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็คือจอห์น ดาลตัน ผ่านมาเป็นระดับเกือบ100 ปี ก็จะเจอแบบจำลองอะตอมอีกแบบหนึ่ง ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมา นั่นก็คือเป็นของ ทอมสัน ยุคนี้ก็จะเริ่มมีการ พบอิเล็กตรอน โปรตอน จากนั้นก็จะเป็น ทีมงานเดียวกันกับทอมสันนะครับ อีกหลายสิบปีต่อมาก็จะมีแบบจำลองอะตอมที่ชื่อที่เป็นของ รัตเทอร์ฟอร์ด รัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็จะเริ่มพบนิวเคลียส ในนิวเคลียสก็จะมีโปรตอน บวกกับนิวตรอน ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ครับนิวเคลียส แต่ก็จะมีอิเล็กตรอนเนี่ย โคจรรอบๆ แล้วก็จะมาถึงยุคที่ เราจะมาเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั่นก็คือยุคของนิวบอร์ก็ต่อจากรัตเทอร์ฟอร์ดมา เข้าใจได้ว่าก็จะเป็น ทีมงานเดียวกัน อาจจะเป็น ทอมสัน พอมาอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรัตเทอร์ฟอร์ด พอไปอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นนิวบอร์นะครับ มีการร่วมงานกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ นิวบอร์ก็จะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกับรัตเทอร์ฟอร์ด เพียงแต่ว่านิวบอร์เขามองว่าอิเล็กตรอนมันไม่ได้อยู่ในระดับพลังงานเดียวกันในวงเดียวกัน มันจะโคจรหลายๆวงเหมือนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ครูก็เขียนไอ้เจ้านิวเคลียสเหมือนเดิม อิเล็กตรอนก็จะโคจร รอบๆ เป็นวงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่ 1 วงที่ 1 วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 ตรงเนี้ยเขาเรียกมันว่า ระดับ พลังงาน แล้วในแต่ละวงมันมีอิเล็กตรอนได้เท่าไหร่ เขาบอกว่าในแต่ละวงจะมีอิเล็กตรอนได้ แต่ละวง มีอิเล็กตรอนได้ 2n กำลัง 2 ซึ่ง วงนอกสุด มีอิเล็กตรอนได้ ไม่เกิน 8 ตัว แต่ครูเขียนอย่างนี้ให้แล้วกันลูก จะเป็น 1 ก็ได้ 2 3 4 5 ก็ได้ 6 7 8 ไม่เกินนี้นะครับ วงนอกสุดเนี่ยเขาเรียกมันว่า เวเลนซ์อิเล็กตรอน แต่ว่าวงที่ อยู่ด้านในครับ วงพวกนี้ วงเหล่านี้ จะต้องมีอิเล็กตรอนได้ บนสมการ 2n กำลัง 2 เท่านั้นลูก เรากำลังพูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนซึ่งเหมาะสมสำหรับหมู่ A หมู่ B ยังไม่พูดครับ ส่วนแบบจำลองอะตอม ที่ใช้ในปัจจุบันก็จะเป็นแบบ กลุ่มมอ อันนี้สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ทั้งหมู่ A หมู่ B ไอ้เจ้านี้หมู่ A อย่างเดียว นะครับ เราจะพูดตรงนิวบอร์ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมา สรุปบริเวณนี้อีกสักนิดหนึ่งลูก ในแต่ละวงเนี่ย มันจะมี อิเล็กตรอนได้กี่ตัว ลองมาดูกันนะครับ สมมุติว่าวงที่ 1 มันก็จะได้เป็น 2 คูณ 1 ยกกำลัง 2 2 คูณ 2 ยกกำลัง 2 2 คูณ 3 ยกกำลัง 2เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเจออยู่ 7 วง ด้วยจำนวนธาตุที่เราเจอบนโลกเราเจออยู่ 7 วง 1 ยกกำลัง 2 ได้ 1 คูณ 2 เป็น 2 2 ยกกำลัง 2 เป็น 4 คูณ 2 เป็น 8 นี่ก็เป็น 9 คูณ 2 18 แล้วก็ 16 คูณ 2 32 50 72 98 ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งด้วยจำนวน ธาตุที่เราเจอ ทุกวันนี้บนโลกประมาณ 120 ธาตุประมาณนะครับ เขาก็พบว่ายังไม่มีวงไหนที่มีอิเล็กตรอนเกิน32ตัว ยังไม่มีครับเต็มที่ยังใส่ได้32ตัว ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเราเจอธาตุอีกหลายธาตุก็อาจจะมีถึง50นะครับ โอเคนะลูกทีนี้เราจะไป สรุปบริเวณนี้กันลูก ครับนี่รูปนี้นะครับ ก็จะมี แบบจำลองอะตอมยุคต่างๆดาลตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดนิวโบแล้วก็กลุ่มหมอก ส่วนตรงนี้ ก็เขียนให้ว่าจำนวนอิเล็กตรอน มีได้ประมาณไหนบ้างชั้นที่1มี2ชั้นที่2มี8ชั้นที่3 4 5ตอนเนี้ย ยังมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน32ตัว แล้วก็ มาดูการเติมอิเล็กตรอนกันสักนิดหนึ่ง วงนอกสุด ก็เติมทีหลังนะครับเราต้องเติมจากวงด้านในก่อน วงด้านในก็จะ มีอิเล็กตรอนได้2ตัวเราก็ใส่2วงที่2เนี่ยวงที่1มี2ตัววงที่2มี8วงที่3มี18แต่ถ้าอิเล็กตรอนเราไม่พอเราก็ควรจะใส่8เราจะไม่ใส่17เราจะไม่ใส่15วงที่4 32ถ้าอิเล็กตรอนไม่พอเราก็ใส่18หรือ8โอเคครับวงด้านนอกสุดก็ใส่เลขอะไรก็ได้1ถึง8 4ตัวลูก ลองส่งมาดูนะลูกจะส่งแค่2ตัว3ตัวหรือทั้ง4ตัวก็ได้ลูกนะครับ โอเคครับลูก ก็จะเป็น117 113แล้วก็มี ตัวไหนดีลูกแล้วก็มี19เลขง่ายๆเลยลูก ลองดูนะลูก117 113แล้วก็19ลูก ใช่ลูก ใช่ครับ3ตัวลูก โอเคนะลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 2 8 18 32 นะลูก แล้วก็วงนอกสุดก็คือ1ถึง8เป็นแบบนี้ 34 ลูก เราก็เขียนไป 2 8 18 ตรงนี้เลข 6 ลูก เลขอะไรก็ได้1ถึง8เนี่ยลูกนะครับ 2 8 18 6 เป็นแบบนี้ลูกนะครับ ก็ได้แล้วลูกนะครับ สมมุติว่า 55 ลูกเราเขียนไป 2 8 18 32 อย่างเงี้ย มันเกินนะลูกนะครับ เราต้องลบออกลูกนะครับ ในเมื่อ 32 ลูกมันใส่ไม่ได้ 32 มันใส่ไม่ได้ เราก็ใส่ 18 ซ้ำไปอีกทีหนึ่งลูก 18 2 ครั้งก็คือ 36 36 46 เหลือ 9 ลูก 9 ใส่ไม่ได้นะลูก ก็จะเป็น 8 แล้วก็ 1 แบบนี้ลูก ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นหมู่ 1A 2 4 6 คาบที่ 6 จะมีเก็บรายละเอียดตรงนี้ลูก 34 กับ 55 จริงไหมที่จะเป็นหมู่ 6A คาบ 4 หมู่ 1A คาบ 6 ต้องลองดูนะลูกนะครับ 2n กำลัง2เราจะพูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนของหมู่ A ลูกนะครับ ครูก็บอกว่า 1A อยู่นี่ลูก 2A กระโดดมานี่เลยลูก 3A ลูก 4A 5A 6A 7A แล้วก็ 8A ลูกนะครับ ส่วนคาบนี่ก็จะเป็นคาบที่ 1 2 3 4 5 6 7 เป็นแบบนี้ลูก เลขที่ 34 มันอยู่ตรงไหนเราไปหากันนะลูกนะครับ เลขที่ 34 เขาบอกว่าอยู่หมู่ 6A คาบ 4 ครูก็มามองดู 6A อยู่นี่ลูก นี่ลูก 6A อยู่นี่ คาบ 1 2 3 4 เห็นไหมลูก 34 ตรงเป๊ะเลยลูก ต่อไปลูก เลขที่ 55 ลูก เลขที่ 55 จะอยู่ตรงไหนดีลูกนะครับ เขาบอกว่าอยู่หมู่ 1A คาบที่ 6 หมู่ 1A คาบที่ 6 อันนี้คาบ 2 นะลูก เนี่ยลูกเทียบมาตรงนี้ลูก คาบ 3 คาบ 4 คาบ 5 คาบ 6 เห็นไหมลูก 55 เพราะฉะนั้นที่เราจัดเรียงอิเล็กตรอนไปเมื่อสักครู่ถูกต้องลูก เดี๋ยวเรามาซ้อมเลขอื่นๆด้วยนะลูกถ้าเกิดว่ามีบางตัวที่บังเอิญไปซ้ำกับครั้งที่แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจลูกถือว่าเป็นการซ้อมเพื่อความแม่นยำ ในการทำนะลูกนะครับ พยายามอย่าไปดูตำแหน่งของมันในตารางธาตุนะลูกนะครับ พยายามอย่าไปดูลูกถ้าไปดูแล้วมันจะทำให้เราไขว้เขวลูกนะครับเราเขียนเรียงตามที่เราได้ตกลงกันเมื่อสักครู่ลูกนะครับ ตกลงว่าอย่างไรนะลูกครูขอย้อนกลับไปนิด53 49 38แล้วก็87ลูกลองมาดูกันนะลูกนะครับ คิดว่า53ก็จะเป็น2 8 18 32บางทีครูก็ไม่ได้นับลูกนะครับครูก็ไล่มาดูแล้วน่าจะ ลองนับดูแล้วลูกถ้านี้มันได้60ลูกเกิน ครูก็ใส่แค่18เหมือนเดิมลูก36 46เป็น7ลูก ครูไปต่อนะลูก2 8 18 32ไม่ได้แน่นอนลูกก็ต้องเป็น18ลูก36 46เหลือ3ลูกก็จะเป็นแบบนี้2 8 18 8 2ได้ลูกนะครับแล้วก็เป็น2 8 18 32เป็น60ลูก60ก็จะเหลือ27 27ก็จะต้องเป็น32ไม่ได้ลูกตัวใกล้ๆก็เป็น18ลูก18ลูกเหลือ9เหลือ9ก็จะต้องเป็น8กับ1ลูก ตัวนี้ก็จะได้เป็นหมู่7 2 4 5คาบ5ลูก หมู่ 3A คาบ5หมู่ 2A ลูก คาบ5 หมู่ 7A นะลูก โทษทีครับ หมู่ 1A ลูก หมู่ 1A 2 4 6 7 คาบ 7 เป็นแบบนี้ลูก ซึ่งเราก็ลองมาดูกันนะลูกนะครับ ลองมาดูตัวนี้ก็จะเป็น 53 อยู่นี่ลูก หมู่ 7 คาบ 5 ลูก หมู่ 7 คาบ 5 49 ก็จะเป็นหมู่ 3 เขาบอกว่าคาบ 5 ลูก ใช่แล้วลูก คาบเดียวกันลูก 38 ก็จะเป็นหมู่ 2 คาบ 5 คาบเดียวกันนะลูกนะครับ 87 ก็จะเป็นหมู่ 1 คาบ 7 คาบก็หมายถึงวงนะลูกนะครับ ครูเขียนตัวเดียวนะลูก ตัวไหนดีตัว 38 ก็ได้ลูก นี่ลูก ถ้าเขียนเป็นวงอย่างนี้ลูก มีอยู่ 5 วง นะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปนะลูก ขอประมาณ 1 นาทีลูกนะครับ เผื่อเพื่อนเก็บรายละเอียดนะลูกนะครับ ขอดูตัวต่อไปสัก 2 ตัว 3 ตัวลูกนะครับ 3 ตัว119 แล้วก็113ลูก 19 119 ก็จะเป็น 2 ครูเขียนผิดครับ โทษทีลูก ไม่ใช่119ลูก 117 ใช่ไหมลูก2 8 18 32 โอ้โห เขียนได้เยอะเลยลูก อิเล็กตรอนมีเยอะแยะเลย 60 ยังได้อยู่ลูก ครูก็จะไป 50 แต่ 50 มันยังไม่มีลูก นะครับ ด้วยจำนวนธาตุลูก ยังไม่ถึง 50 ลูก ก็จะเป็น 32 60 117 60 32 92 ลูก 5 2 25 32 อีกครั้งไม่ได้แล้วลูก ก็จะเหลือ 18 ลูก แล้วก็ 7 2 8 18 32 เหมือนกันลูก 32 113 ลบด้วย 92 ก็จะได้ 21 21 ก็ควรจะใส่ 18 นะลูก แล้วก็ 3 19 2 8 18 ลูก ไม่ได้ลูก มันเกินลูก 18 ใส่ไม่ได้ใส่ 17 ได้ไหม ไม่ได้ลูก ควรจะเป็น 2n กำลังสองนะลูกนะครับ นั่นก็คือเลข 8 ลูก แล้วก็ 1 เป็นแบบนี้ลูก ครูก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยเป็นหมู่ 1A คาบ 4 ลูก ตัวนี้ก็จะเป็นหมู่ 3A 2 4 6 7 คาบ 7 7A คาบ 7 แบบนี้ลูก 1A คาบ 4 ไปดูกันลูกนะครับ 1A คาบ 4 นี่อยู่ตรงนี้ลูก คาบ 4 อยู่นี่ใช่แล้วลูกนะครับ 7A คาบ 7 หมู่ 7A คาบ 7 อ้าว ทำไมอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นหมู่ 3A คาบ 7 ลูก นี่ลูกนะครับ จริงๆแล้วเราดูได้ในปกในตารางธาตุเราเลยลูกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตารางธาตุเนี้ยครูไม่ได้เขียนมาสมบูรณ์ลูกนะครับ หรือสมมุติว่าณเวลานั้นลูกเขายังไม่เจอ 117 ใช่ไหมลูก เขายังไม่เจอ 113 117 113 อย่างนี้ลูกเขายังไม่เจอ ต่อให้ยังไม่เจอลูก เราก็ทำนายได้ว่าตำแหน่งของธาตุมันจะอยู่ตรงไหน สมมติว่าเจ้า 117 ลูกยังไม่เจอตอนนั้นนะลูก แต่เราเขียนรอด้วยวิธีจัดเรียงแบบนี้เลยลูก ด้วยความสัมพันธ์แบบนี้ 2n กำลังสองเนี่ยลูกนะครับ เราก็บอกว่า 117 นะ ถ้าพวกคุณหาเจอธาตุเนี่ยเลขที่เท่านี้มันจะต้องเป็นหมู่ 7A ลูกนะครับ จะต้องเป็นหมู่ 7A นะ นี่ลูกต้องเป็นหมู่ 7A นะครับ ซึ่งมันต้องอยู่บริเวณนี้ลูก อยู่ด้านล่างไอโอดีนลงมา ส่วน 113 ถ้าหาเจอลูกมันจะต้องเป็นหมู่ 3 เราก็เขียนตำแหน่งมันไว้ได้อยู่ด้านล่างตรงนี้ลูก โอเคครับลูก พอแค่นี้ลูกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเบรกกัน เราจะมาดูกันต่อนะลูกนะครับ ในขณะที่เบรกนะลูกนะครับ ครูก็จะเขียนให้เผื่อใครอยากทำเล่นเป็นการบ้านนะลูกนะครับ อ่ะครูเขียนให้นะลูกนะครับ เราจะทำเป็นการบ้านก็ได้นะลูกนะครับ ขอเขียนให้ก่อนนะลูกนะครับ ก็จะมีเลข 82 54 ซ้อม 116 สิลูกตัวเยอะๆ 88 32 37 2 4 6 6 ตัวลูกนะครับ แล้วก็ครูก็ เบรกให้เราลูกนะครับ ตอนนี้ 19 12 นะลูกนะครับ เราก็จะมาเจอกัน 19 22 ลูกนะครับ 19 22 19 22 โอเคนะลูก เดี๋ยวมาเจอกันลูก